ยำรสด่วนนะคะ เดี๋ยวทอดรสด่วนก่อนค่ะ นี่แม่ ต้องทอดให้กรอบเลยนะคะ เดี๋ยวมารอชมเมนูยำรสด่วนนะคะ เตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว นี่ มีอะไรบ้าง หอมแดงนะคะ ตะไคร้พริก แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักชี แล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะ เดี๋ยวมายำกันค่ะ เดี๋ยวทอดรสด่วนให้ให้กรอบก่อนนะคะ นะคะหอมมากเลยแม่ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วนะคะ กรอบมากเลยแม่ ดู กรอบไหม เดี๋ยวน้อง ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะเนี่ย วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกเลยที่จะได้ลองชิมรสด่วนของปีนี้นะคะ เดี๋ยวน้องสิกจะลองกินดู แต่ว่าตอนที่ทอดเมื่อกี้หอมมากเลยอะ หอมมาก ไม่ได้ว่าได้กินบ่อยๆนะทุกคนนะเนี่ยมันมีปีละครั้งนะ ต้องบอกก่อนว่ามันหายากมากเลย ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนอยากกินจริงๆ หรือว่าสนใจจริงๆ เดี๋ยวน้องมิวสิกไปหาส่งมาให้นะ ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆ ก็ทักมาหาน้องมิวสิกได้ เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ จะส่งโดยรถเย็นด้วยนะคะ ไม่มีเสียนะ มาเดี๋ยวน้องมิวสิกจะลองชิมดู อืม อร่อย อือหืออร่อยอ่ะแม่ แต่ว่าเนี่ยน้องมิวสิกจะเอาไปยำนะคะ จะพอยำไหมเนี่ย อร่อยมาก แล้วกินแล้วหยุดก็ไม่ได้ด้วยนะ อือหือ อร่อยอ่ะ อร่อยแม่อืม ให้แม่ลองชิมดู อร่อยไหม
อืมอร่อย
อันนี้ขนาดไม่ได้โรยอะไรนะ ไปไปยำกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเราจะเอามายำรสด่วนนะคะ จริงๆอ่ะกินแบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าจะเอามายำเนี่ยก็คือทอดให้มันแบบว่าพอดีพอดีแบบเนี้ยเกรียมๆแบบเนี้ยกำลังสุกโอเคเลยแม่ มาส่องใกล้ๆค่ะ อือหือ กินไม่ได้เลยทุกคนอร่อยมาก จะบอกว่ารสด่วนเนี่ย พอได้กินแล้วนะ คือหยุดกินไม่ได้ อร่อย อืมจะพอยำไหม โอเค น้องมิวสิกเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ มีพริกหอมแดงนะคะ แล้วก็มีเอ่อตะไคร้มะนาว ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชี แล้วก็หอมเจียวนะคะ น้ำปลาอายิโนโมโตะนะคะ มาเดี๋ยวน้องมิวสิกจะยำเลยนะคะ นี่ ใส่เครื่องไปเลย พริกนะคะ หอมแดง กินแต่เครื่องเน้นๆเลยนะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีนะคะ ใส่ไปเลยแซ่บๆมะนาวหน่อยนึง ตามใจชอบได้เลยนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวน้อย เปรี้ยวมาก ตามใจชอบ แต่ว่าน้องมิวสิกชอบกินเปรี้ยวมากๆเลย ใส่น้ำปลาหน่อยๆ ใส่น้ำปลาหน่อยๆ แล้วก็อายิโนโมโตะนะคะ โอเค เกลืออีกนิดนึงก็ได้ นิดเดียวจริงๆนะ ใส่เกลือนิดนึง นี่ จะได้มีรสชาติหลากหลายนะคะ นี่คลุกๆให้เข้ากันเลย อื้อหือ น่ากินมาก ไม่อยากจะพูด <laughs> โอ้โห คุณแม่น้ำลายไหลนะคะ <laughs> คุณแม่น้ำลายไหลเลย อื้อหือ เนี่ยทุกคน มองอ่ะมั้ง
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าได้หรือยัง
โอ้ยมันดองกัน
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง ชิมก่อน อือหือ แซ่บมากเลยแม่ เดี๋ยวขอใส่อีกนิดนึงนะ ชอบ น้ำสิกชอบกินเปรี้ยว อือหือ อร่อยมาก อือหือ คือแม่ แซ่บมาก อันนี้หอมเจียวนะคะ หอมเจียวใส่ไปด้วย อือหือ หอมมากเลยอ่ะ แซ่บมาก อือหือ คือเมีย เดี๋ยวคือเดี๋ยวคือ อร่อยมาก อือหือ รสด่วนเนี่ยนะทุกคน ไม่ว่าจะกินเป็นเมนูแบบไหนเนี่ย อร่อยนะ จะเอาไปยำ จะเอาไปตำน้ำพริก หรือว่าจะกินเล่นก็อร่อย ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจรสด่วนนะคะ อยากกินมากๆเลย ก็สนใจจริงๆนะคะ ก็ทักแชทมาหาน้องมิวสิกได้นะคะ เดี๋ยวน้องมิวสิกจะจัดส่งให้เป็นรสเย็นเลยนะคะ แต่ว่ามีมากมีน้อยน้องมิวสิกไม่ไม่รับปากนะคะ ถ้าเกิดว่ามีก็จะจัดส่งให้นะคะ อร่อยมาก อยากให้ลองกิน อยากให้ลองไป ยำกินดูนะคะ เมนูนี้เด็ดมาก อือหือ อร่อยมาก อร่อยมากจริง รถด่วน บ้านน้องมันเรียกว่าคาเบอร์ อืมคือเนี่ยจะขยาว อืมอันนี้น่ากินอ่ะ อืมคืออะไร มันเป็น เป็นอาหาร เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติทุกคนแต่อร่อยมาก แล้วก็มีปีละครั้งด้วยนะพลาดไม่ได้นะ ทุกคนต้องลองสั่งไปกินดูนะมาลองทำกินดู จะบอกว่าพลาดไม่ได้แต่ละปีต้องต้องได้กินนะคะ อร่อยอร่อยจริงๆ พลาดไม่ได้เลยนะคะรถด่วน นี่ค่ะ เสร็จแล้ว